วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะฮะเลิกนะฮะเตรียมส่งมอบน้องเอาผาดลูกค้าเดินทางไกลมาจากจังหวัดพิจิตรเพื่อมาหาเอาผาดนะฮะที่สวยที่สุดกลับไปใช้งาน ทำไมวันนี้ครับพี่อดุลถึงเลือกเอาผาดนะครับมาใช้งานในวันนี้ครับ
มันเป็นรถครอบครัวสำหรับเจ็ดที่นั่ง
ครับ
เวลาไปไหนมาไหนมันสะดวก เพราะว่ามันเคยใช้ห้าที่นั่งแล้วมันก็ไม่สบาย
แล้วทำไมครับพี่อดุลทำไมถึงไว้วางใจครับให้โฟคิงเนี่ยดูแลในการซื้อขายแล้วก็วันนี้มาส่งมอบถึงพิจิตรถึงที่บ้านเลยครับ สวัสดีครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้านโฟคิง Luxury Car ของเรานะครับศูนย์รวมรถยุโรปมือสองการันตีไมล์น้อย แล้วก็ไมล์แท้ทุกคันวันนี้ครับเพื่อนๆครับอีกเช่นเคยฮะวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะฮะเลิกนะฮะเตรียมส่งมอบน้องเอาผาดเรียกว่าเป็นรถที่ rare item มากๆฮะเพราะแต่ละคันที่มาเนี่ยแป๊บๆฮะไปอยู่กับเจ้าของใหม่หมดเลยคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคันนี้ฮะลูกค้าเดินทางไกลมาจากจังหวัดพิจิตรเพื่อมาหาเอาผาดนะฮะที่สวยที่สุดกลับไปใช้งานนะครับร้านสุดท้ายฮะลูกค้าฮะก็เลือกน้องเอาผาดสุดหล่อคันนี้ของเราฮะกลับไปอยู่ด้วยที่พิจิตรในวันนี้นะครับโอเคนะฮะทีมงานของเราพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมรถนะฮะน้องเอาผาดเนี่ยขึ้นสู่รถสไลด์นะครับเพื่อไปส่งมอบให้กับลูกค้าปลายทาง วี วี ไอ พี ของเราคันนี้เราทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะฮะแน่นอนฮะคอนเซ็ปต์โฟกิงมาตรฐานเราฮะทำการสปาภายในนะครับแล้วก็ล้างขัดเคลือบเคลือบสีฮะให้ตัวรถเนี่ยดูฉ่ำวาวนะครับมากที่สุดรวมไปถึงนะก็ยังมีการเคลือบแก้วด้วยนะฮะเพื่อให้ผิวของน้องฮะมันวาวแล้วก็ฉ่ำที่สุดนะครับในส่วนตัวนี้นะฮะโอเคนะฮะรถของเราพร้อมแล้วนะฮะรถเรามาตรฐานแน่นอนอยู่แล้วฮะรถสไลด์ตู้ทึบนะฮะผูกโบนะฮะสวยงามเลยนะครับทีนี้ฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับลูกค้า วี วี ไอ พี ของเราฮะว่าเหตุผลอะไรฮะทำไมถึงเลือกเอาผาดคันนี้เนี่ยไปใช้งานแล้วทำไมครับถึงไว้วางใจครับให้โฟคิงเนี่ยได้ดูแลในการส่งมอบน้องเอาผาดของเราในวันนี้นะครับยังไงฮะเดี๋ยวเราพบกันที่ปลายทางจังหวัดพิจิตรอีกครั้งหนึ่งครับ ครับเพื่อนๆครับณตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับเรามาถึงปลายทางนะครับลูกค้า วี วี ไอ พี ของเราแล้วเรียบร้อยนะฮะกับน้องเอาผาดสุดหล่อของเรานะฮะอ่าโอเค อยากบอกเพื่อนนะว่าคันนี้ฮะเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับเป็นเจ้าตัวน้อง Alphard SC Package Top นะครับเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะเป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด นะครับที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากนะเลขไมล์แค่เพียงหมื่นนิดๆแค่นั้นเองนะครับที่สำคัญฮะแน่นอนฮะคอนเซปต์ร้านโฟกิงของเราเนี่ยเราต้องสภาพเดิมๆนะฮะไม่มีอุบัติเหตุในการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็กรอไมล์อยู่แล้วนะครับและบริการดีๆแบบนี้ฮะมีให้ที่โฟคิงนะครับนี่ฮะบริการส่งมอบแบบนี้เลยฮะบริการเรียกว่าเป็น วี ไอ พี เลยนะฮะบริการส่งมอบด้วยรถตู้สไลด์เป็นตู้ทึบแบบนี้นะครับแล้วโดยเราสามารถตรวจสอบเส้นทางในการเดินทางของรถได้นะครับเพราะตัวรถเองมีการติด จี พี เอส มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะเพื่อดูความปลอดภัยของรถของเพื่อนๆฮะได้อย่างตลอดเวลาอยู่แล้วอ่านี่ฮะเรามาชมความหล่อของน้องของเรากันอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะเงาฉ่ำวาวขนาดนี้ฮะเพราะทีมงานของเราเนี่ยก่อนส่งมอบครับมีการสปานะฮะภายนอกนะฮะล้างขัดเคลือบแล้วก็เคลือบแก้วให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรานะครับมาทำความรู้จักกับลูกค้า วี วี พี ของเราฮะว่าทำไมวันนี้ครับถึงเลือกใช้นะฮะเอาผาดคันนี้นะครับแล้วทำไมฮะถึงไว้วางใจให้โฟคิงครับได้มาดูแลในการส่งมอบรถในวันนี้ครับ นะครับเราก็อยู่กับลูกค้า วี วี ไอ พี ของเราแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับกับพี่อดุลนะฮะเจ้าของรถเอาผาดสุดหล่อของเราในวันนี้เพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะครับพี่อดุลสวัสดีครับพี่อดุลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมโอเคพี่อดุลนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะสอบถามพี่อดุลพูดคุยกันเองก็แล้วกันว่าทำไมวันนี้ครับพี่อดุลถึงเลือกเอาผาดนะครับมาใช้งานในวันนี้ครับ
เพราะว่า Alphard มันเป็นรถครอบครัวสำหรับเจ็ดที่นั่ง
ครับ
เวลาไปไหนมาไหนมันสะดวก
ครับผม
เพราะว่ามันเคยใช้ห้าที่นั่งแล้วมันก็ไม่สบาย
ไม่ตอบโจทย์
ครับไม่ตอบโจทย์ แล้วก็ถ้าเป็น
ครับ
Alphard เนี่ยมันก็จะไปสำหรับครอบครัวอะไรได้พอดี
อ่าเดินทางได้สะดวกสบายขนของได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับเดินทางอะไรสบายครับครับ มันจะเหมาะเจาะดี
ครับผมโอเคนี่นะเพื่อนๆนะฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับหลายๆท่านนะเพื่อนๆหลายคนนะที่เลือกเอาผาดเนี่ยก็ใจผลคล้ายๆกันนะฮะหนึ่งคือเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะครับสองเนี่ยหรือบางทีฮะต้องมีการขนของเป็นจำนวนมากนะครับก็เลยมีการเลือกใช้เอาผาดกันนะครับโอเคแล้วทำไมครับพี่อดุลทำไมถึงไว้วางใจครับให้โฟคิงเนี่ยดูแลในการซื้อขายแล้วก็วันนี้มาส่งมอบถึงพิจิตรถึงที่บ้านเลยครับ
เพราะเราไปดูรถที่สี่ King Luxury
ครับ
ดูแล้วรถสภาพสวยมาก
ครับผม
หลายๆคันที่เราเห็นแล้วตั้งแต่ไอ้ที่ว่าสองล้านกว่า
ครับ
ย่อนสองล้าน
ครับ
ทุกคันสี่ห้าคันดูสวยหมด
ครับครับ
แม้กระทั่งรถหลายๆคันเปอร์เช่เบนซ์อะไรสวยหมดแต่คันนี้เราชอบ
ครับ
Alphard เราก็ดูแต่แอร์พาร์ด
ครับครับครับผม
เป็นเป็นเต็นท์ที่รถสภาพสวยมาก
ครับ
แล้วการคุยกันอะไรก็ไม่ไม่ไม่ยากง่ายมาก
โอเค
เลยเลยเราดูแล้วเราก็ถูกใจ
ครับผม
ครับถึงเรียกสี่ Luxury
ครับ
ครับครับ
ได้ครับ
สี่คิง Luxury
ครับผมได้เลยฮะครับก็ฝากเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆไหนนะครับที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้ครอบครัวเกรดพรีเมียมนะครับอย่างเช่น
ครับ
Alphard นะครับหรือว่ารถประเภทอื่นๆนะฮะรถพรีเมียมต่างๆเนี่ยทางโฟคิงเราเนี่ยก็มีให้บริการแบบเรียกได้ว่าหลากหลายรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับโอเคสุดท้ายนี้ครับพี่อดุลพี่อดุลมีอะไรอยากจะฝากนะฮะถึงร้านโฟคิงหรือว่าคนที่อยากจะซื้อรถณตอนนี้เพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ก็ถูกใจครับแล้วก็
ครับ
ดูแล้วรถหลายคันถ้าใครที่สนใจรถที่จะไปใช้งานสภาพดีๆไปที่โฟคิงได้ครับสวยครับไปดูเอาราคาก็จะแรงนิดนึงแต่รถสภาพสวยครับ
ครับ โอเค
ถูกใจมาก <laughs> ครับ
ได้โอเคพี่อดุลขอบคุณมากนะครับโอเคอย่างที่พี่อดุลว่านะครับว่าราคาของโฟคิงเนี่ยอาจจะดูเหมือนแรงเมื่อเทียบกับที่อื่นๆแต่อย่างนี้ครับเพื่อนๆเราอยากให้เพื่อนๆดูไส้ในกันนิดหนึ่งว่าไอ้ที่คำว่าแรงเนี่ยมันแรงกว่าเป็นเพราะอะไรหนึ่งอยากให้ดูในเรื่องของตัวปีรถนะครับว่าปีรถที่เพื่อนกำลังจะซื้อเนี่ยปีอะไรสองครับเลขไมล์ฮะว่าเลขไมล์ที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยเลขไมล์เยอะเลขไมล์น้อยสำคัญสุดว่าเลขไมล์แท้หรือเปล่าสามครับสำคัญสุดเลยครับตัวนี้คือกฎเหล็กของทางร้านนะคือตัวรถต้องสีเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับเพราะทางร้านเราเองเนี่ยเราซื้อรถทุกคันครับเปรียบเสมือนว่าทางเราเองเนี่ยใช้เองเหมือนกันพี่อดุลถ้าอยู่วันนี้ท็อปเลือกรถที่สวยที่สุดดีที่สุดเหมือนพี่อดุลซื้อท็อปเอ้ยคันนี้เราซื้อมาใช้นะครับเหมือนซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ใช้ด้วยเหมือนกันอยากให้รถที่ดีที่สุดซื้อแล้วจบวางง่ายๆนะครับโอเคก็ฝากไว้ทุกคนนะที่อยากได้รถสวยนะครับไมล์น้อยไมล์แท้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยสมกับคุณภาพที่เพื่อนๆได้รับอย่างแน่นอนนะครับติดต่อเข้ามาที่โฟกิงของเราได้เลยครับ
ครับครับครับ